ลูกสาวดาราดังและครอบครัวพากันวิ่ง เปิดคลิปนาทีระทึกอยู่ในห้างค่ะ อีกครอบครัวหนึ่งที่อยู่ในเหตุการณ์ระทึกสำหรับครอบครัวของพีททองเจือกับกรณีการเกิดเหตุยิง ที่ห้างสรรพสินค้าสยามพารากอน เมื่อช่วงเย็นวันที่ สาม ตุลาคม และล่าสุดนั้นน้องเซยาลูกสาวคนโตได้อัดคลิปขณะที่กำลังวิ่งหลบเหตุร้ายของครอบครัว พร้อมโพสต์นี้มีข้อความไว้ว่า ขอให้ทุกคนปลอดภัย เซย่าบังเอิญมาพารากอน อยู่ในเหตุการณ์กราดยิงแต่ในตอนนี้ปลอดภัยแล้วค่ะ เป็นเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดน่ากลัวมากๆ ในตอนนั้นเซย่าใจหายมากเพราะว่าวิ่งหนีกันเยอะมาก ขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับครอบครัวผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บต่อเหตุการณ์ และในช่วงท้ายของคลิปน้องเซย่าเผยว่า ระหว่างทางขับรถออกมาได้บังเจอหญิงสาวชาวต่างชาติที่เกิดอาการแพนิคกำเริบ โดยตัวเธอเองพยายามที่จะตะโกนออกมาถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง แต่ด้วยสถานการณ์ในตอนนั้นทำให้ต้องขับรถเคลื่อนที่ออกไป จึงไม่สามารถเข้าช่วยเหลือได้ค่ะ